แต่ดูรู้เลยว่ารักเพื่อนมากรักเป็นห่วงเพื่อนๆมากจนลืมความเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆของเขา
อันนี้ต้องระวังเลยนะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในที่กักกันหรือว่าที่มีนักโทษอยู่ห้ามวาดภาพนกนะ
มันอิสระ
มันสื่อลึกมากเลยนะแค่นกตัวเดียวมันสื่อไปแบบว่าอิสรภาพขนาดนั้นเลยอ่ะพี่เปิ้ล
มันคืออิสรภาพที่ทุกคนต้องการไงแต่ในเมื่อสัญญาแล้วว่าจะปล่อยแล้วไม่ปล่อยนี่ดิผลปรากฏเป็นไง
โอ้ นี่ไง
กลับไปติดคุกดีกว่าโดนนก
ไม่กลัวเลยเหรอถามจริงไม่กลัวเลยเหรอ
ก็กลัวค่ะ แต่ว่าก็เป็นห่วงมิจูเนียร์คือ เขาเตี้ยคือเขายังไม่มีสิทธิ์ได้สูงเลยอ่ะต้องตายแล้วอ่ะ
เขายัง
อ๋อโอเค
ไม่มีสิทธิ์ได้สูงแล้วเขาจะตายเสียแล้ว
ใช
โอ่้
เราก็ใส่เต็มเลย
ค่ะสงสารเพื่อน
แต่ไอ้นักโทษคนนั้นที่โดนนดเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสโตเหมือนกันนะ โดนไปหลายทีเหมือนกันเลยนะ
โดนไปหลายที
โอ้ใส่เต็มมากอ่ะ
โอ้โห
นะฮะโอ้
และไอ้ผู้คุมคนนั้นก็ไม่รู้จักใส่เข็มขัดให้เรียบร้อยนะฮะ
แต่
นะฮะ
มันไม่อาย
แต่ก็ถือว่าทั้งหมดนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย
นักโทษจริงๆหรือว่าอะไรที่ออกมาขนาดนั้นเนี่ยไม่
นะฮะ โอ้ยต้องเรียบร้อย
ไม่มี
มีต้อง
เรียบร้อย
ละไม่มีแบบนั้นละ
เรียบร้อยต้องเป็นนักโทษชั้นดีหรือชั้น A เลย
นะฮะอ่ะก่อนหมดเวลาครับให้โน้ตฝากผลงานนิดนึงครับ
อ่ะ
ก็อย่างแรกเลยเพลงนะคะ สามารถโหลดได้ที่ดอกจัน 123 0699 นะคะ รักนดงด for share ค่ะแน่
ก็ติดตามกันนะครับวันนี้ขอบคุณน้องโน้ตมาก
เยี่ยม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็
สนุกสนานกันไปครับพี่เปิ้ลมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
อยากจะบอกว่านะครับสำหรับ แฟนคลับเปิ้ลนะฮะ กดมานะครับเปิ้ลวิวแชร์ นะฮะ
สำหรับแฟนคลับหอยนะครับกดดอกไม้จันทร์นะครับ
กดมาได้เลยจะได้เผาพรุ่งนี้แล้วครับขอบคุณมากครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ซีน3 take 4
ที่พี่อยากได้คืออารมณ์มันต้องสุดๆหัวเราะร้องไห้ก็ต้องสุด
ว้าว